อ่าสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยแอดก็ จะพาไป เข้าศูนย์กันนะครับผมวันนี้เนี่ยจะ ที่คิดไว้เนี่ย จะเอารถเข้าศูนย์เช็คระยะครั้งแรกนะครับ จะมารีวิวรีวิวให้ฟังว่า ครั้งแรกเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง แล้วก็ ตรวจเช็คอะไรของเราบ้างนะครับ พอดีแอดเนี่ย เลยมา หลาย <coughs> หลายกิโลเหมือนกัน แต่ว่าศูนย์เขาจะทำอย่างไรเดี๋ยว เดี๋ยวจะจะรีวิวกันให้ฟังนะครับ เห็นตอนแรกโทรมาคร่าวๆเขาบอกว่า ถ้าใช้คูปอง หนึ่งหมื่นกิโลไม่ได้ก็จะใช้สองหมื่นอะไรของเขาเนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะมารีวิวให้ฟังนะครับผม แล้วก็วันนี้ก็อาจจะมีการเปรียบเทียบระหว่างรถ mgห้า นะครับ แล้วก็จะขอลอง test mgสี่ ด้วย แล้วก็จะมารีวิวให้ฟังว่า เวลามอง mgสี่ ใกล้ๆแล้วเนี่ย รถดูดีไหมอะไรยังไงนะฮะภายในแล้วก็การขับขี่ของ mgสี่ เมื่อเปรียบเทียบกับ mgห้า นะครับ เดี๋ยวแอดจะมารีวิวกันให้ฟังนะครับ นะครับ ก็วันนี้ก็จะไปศูนย์ เอ็ม จี ศรีนครินทร์นะครับผม ซึ่งใกล้แอดที่สุดนะครับ ก็คือเวลาเข้าศูนย์เนี่ย <laughs> ไม่อยากที่จะไปไกลนะครับ ผมเปลืองน้ำมันเอ้ยไม่ใช่นะครับ ก็คือ มันสะดวกดีนะครับ ก็คือทิ้งรถไว้แล้วก็ มาทำงานต่อได้นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ย ศูนย์หน้าตาเป็นยังไง การทำงานเป็นยังไง ระบบเป็นยังไง แล้วก็รถ mgสี่ ที่แอดไปรีวิวเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างนะครับ วิ่งจะดีอย่างที่ ช่องอื่นเขาว่ากันหรือเปล่า เดี๋ยวแอดจะมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเจอกันนะครับ เดี๋ยวแอดจะมารีวิวให้ฟัง โอเคครับ
เราก็มาถึงศูนย์กันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็คือรถเนี่ย กำลังจอดรอการเข้ารับบริการอยู่นะครับ ก็คือเป็นศูนย์ศรีนครินทร์นะครับที่ค่อนข้างที่จะใกล้บ้านนะครับ ไม่ได้เลือกไกลๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้รถติดกันเหลือเกินนะครับ ตอนนี้ก็รอซ่อมอยู่นะครับ แล้วเราก็จะถ่ายมารีวิวเกี่ยวกับภายในศูนย์ซ่อมนะครับ ก็คือค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะครับ พื้นนี่มันวับเลยนะครับผม ก็คือเนี่ยมันก็รถผมก็เข้าซ่อมที่ศูนย์นี้นะครับ ก็อยากมาลองดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ศูนย์นี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเกี่ยวกับห้อง เอ่อห้องรับลูกค้านะครับ ก็คือสะอาดสะอ้านดีแล้วก็กว้างขวางดีนะครับผมด้านในก็จะเป็นโชว์รูมรถนะครับ ก็จะมีอาหารและเครื่องดื่มให้คอยบริการนะครับผมก็ถือว่าการรับรองลูกค้าที่นี่ก็คือกระตือรือร้นดีค่อนข้างที่จะชอบนะครับผมในการบริการและการ service แต่ว่า มันมีอยู่จุดหนึ่งที่ผม ยังไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญด้วย ใน topic ของวันนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของฝ่ายบริการลูกค้าอ่าฝ่ายฝ่ายซ่อมนะครับ ก็ถ่ายมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นการรีวิว ศูนย์คร่าวๆก่อนนะครับสำหรับเพื่อนที่ยังไม่เคยเข้าศูนย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนเครื่องดื่มแล้วก็อาหารของเขานะครับ มีมาม่านะครับผมใครหิวก็ไปกินได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นรูปภายในศูนย์อีกมุมหนึ่งนะครับ ห้องรับรองลูกค้าอีกมุมหนึ่งนะครับผม ส่วนเรื่องที่ผมจะมาพูดเนี่ยก็คือทาง เอ็ม จี เนี่ยทางศูนย์ เอ็ม จี เขาให้ add ไลน์นะครับ แล้วก็ประเด็นที่ผมจะมาพูดนี่ค่อนข้างที่จะสำคัญมาก คือช่างเนี่ยเขาตรวจสอบนะครับ เราแจ้งบอกว่าแบตเตอรี่ผมเนี่ยเสื่อมแล้ว ซึ่งผมค่อนข้างที่จะตกใจมากเลยนะครับ เพราะว่ารถผมเนี่ย เพิ่งวิ่งแค่ประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็วิ่งไมล์ประมาณ หมื่นสี่พัน แต่ว่าที่ช่างเขาแจ้งมาเนี่ย ก็คือเขาบอกว่ารถผมเนี่ย มันเกิดจาก สาเหตุนั้นสาเหตุนี้ แต่ว่าประเด็นหนึ่งที่ผมจับใจความได้ก็คือ ผมเองเนี่ย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นกันหรือเปล่านะครับ มาคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ คือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะน่าตกใจมากก็คือ รถ เอ็ม จี เนี่ยผมเพิ่งรู้นะครับว่าถ้าเราไม่ล็อกรถ แบตเตอรี่เนี่ย มันยังจะรันอยู่ตลอด ซึ่งผมก็ย้อนคิดไปถึงตอนที่ผมออกรถแรกๆเนี่ยไม่มีใครแจ้งผมเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะ เสียใจนิดนึงก็คือตัวนี้เพราะว่าถ้าแบตเตอรี่ผมเสื่อมจริงเนี่ย มันไม่น่าจริงๆมันน่าจะมีการแจ้งล่วงหน้านะครับ อันนี้ก็คือช่างเนี่ยเขาแจ้งเกี่ยวกับเรื่องยางด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีนะครับ แต่ว่าขอติเรื่องนึงในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ย เพราะว่าผมเนี่ยวิ่งแค่หนึ่งปีใช่ไหมครับ แต่ว่าทาง เอ็ม จี เนี่ย เขารับประกัน เอ้ยวิ่งประมาณเลยปีแล้วปีนิดๆ แต่ว่า เอ็ม จี เนี่ยเขารับประกันแค่ประมาณหนึ่งปีเต็ม หรือว่า สองหมื่น กิโลระยะกิโลผมยังไม่ถึงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเปลี่ยนแบตข้างนอกส่วนมากเขาจะรับประกันสองปี แล้วก็เรื่องที่ผมจะบอกเนี่ยก็คือถ้าเราไม่ล็อกรถเนี่ย ไฟเนี่ย มันจะรันอยู่ตลอด แล้วบางทีผมไม่ได้ล็อกรถทั้งคืนนึกภาพออกไหมครับ บางทีเราจอดอยู่ในบ้านเนี่ยเราก็ปล่อยรถ เอากุญแจไว้ในรถเนี่ย ซึ่ง ทาง ฝ่ายบริการลูกค้าเขาแจ้งบอกว่า ไฟฟ้าในรถเนี่ยมันยังจะรันอยู่ตลอด แล้วมันก็กินแบต ผมว่าอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แบตเตอรี่ เอ็ม จี เนี่ยมันเสื่อมไว อาจจะเป็นสาเหตุที่ค้นพบแล้วแล้วก็ได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆมีใครทำเหมือนผมบ้างก็คือ ลืมกุญแจไว้ในรถหรือว่าบางทีเราจอดในบ้านไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมครับ แล้วเราก็เอากุญแจวางไว้ในรถ แล้วมันก็มีเสียงแตรดัง นั่นแหละฮะ แบตเตอรี่มันรันอยู่ตลอดทั้งคืน ตั้งแต่วันนั้นที่ผมเข้าศูนย์มาเนี่ย ผมก็ล็อกรถทุกครั้งเลยคราวนี้ นะครับ แต่ว่าผมมีการเอาเครื่องวัดแบตเตอรี่เนี่ย เอามาวัดแบตเตอรี่ของผมเนี่ย มันก็ขึ้นว่ายังใช้ได้นะครับผม แต่ว่าทางศูนย์เนี่ยเขาบอกว่า มันไม่ค่อยโอเคแล้ว แต่ว่าผมก็รับทราบข้อมูลไว้ แล้วก็ จะมารีวิวให้เพื่อนฟังวันหลังนะครับ ว่าแบตเตอรี่ผมเนี่ยใกล้พังหรือยังนะครับ อันนี้เราก็จะมา Test Drive นะครับ mg สี่ ตามที่สัญญาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปรถ mg สี่ นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับผม ภายในเนี่ยภายนอกนี่ค่อนข้างจะที่จะดูดีนะครับผม แล้วก็อันนี้ข้างหน้ารถเนี่ยมันก็ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์อะไรนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาลองขับให้ ให้ท่านผู้ฟังชมกันนะครับผม อันนี้ก็เปิดภายในมาให้ดูนะครับ mg สี่ เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจ แต่ว่าไอ้เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยทำผมค่อนข้างที่จะ เสีย self ไปนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเอาจริงๆแล้วมันน่าจะมีการแจ้งล่วงหน้ากันนิดนึง นะใครเห็นด้วยเนี่ย <laughs> รบกวนคอมเมนต์หน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยล็อกรถทุกครั้งแล้วก็เอากุญแจออกมาเนี่ยก็ถือว่ารอดไปนะครับผม ยังไงใครดูคลิปนี้แล้วเนี่ยก็คืออยากให้ดูแลแบตเตอรี่กันดีๆนะครับผม เพราะว่าวิ่งแค่ หมื่นสี่พัน ก็พังกันได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเอากุญแจคาไว้ทั้งคืนเนี่ย แบตมันก็รันทั้งคืนเลย นะครับ จริงๆแล้วตอนออกรถใหม่ๆ น่าจะมีคนแจ้งนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราก็จะมา test drive อยู่นะครับ ก็คือ เอ็ม จี เนี่ย mg สี่ ผมลองขับแล้ว ถ้าเกิดเรา ขับที่โหมดมันจะมีอยู่ สองสาม โหมดนะครับ ถ้าเราเลี้ยงโหมดอยู่ที่โหมด ประหยัดพลังพลังงานขั้นสูงสุดเนี่ย รถจะค่อนข้างที่จะหน่วงพอสมควร ไอตอนแรกไอตอนปรับพลังงาน save สูงสุดเนี่ยยังคิดว่าเฮ้ยเราขับ mg ห้า อยู่หรือเปล่าเนี่ยมันหนืดๆอืดๆนะครับผม นึกว่าขับ mg สี่ เนี่ยจะหลุดพ้นแล้ว แต่ว่า
เออรู้ว่ามอเตอร์อยู่ข้างหน้าข้างหลังใช่ไหมข้างหน้าคือไว้เก็บของ
เอ็ม จี ไอ้นึกว่าขับ mg สี่จะหลุดพ้น แต่ว่าถ้าถ้าเราปรับเป็นโหมด
ตรงนั้นเก็บของไม่ได้
ทั่วไปนะครับไม่ได้ประหยัดพลังงาน
อ๋อนึกว่าเหมือนพอช
แล้วก็ปรับไปที่โหมดสปอร์ตเนี่ยก็ยอมรับว่า
น้าไป
รถเนี่ยค่อนข้างที่จะขับดีนะครับ ออกตัวไวนะครับผม แล้วก็
กลับรถตรงนี้
ได้ข่าวว่า mg สี่ เนี่ยเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นขับหลังนะครับ ก็คือขับได้ดีพอสมควรเลยนะครับผม
โฆษณาให้นะ น้อง
ใจจริงก็อยากได้มาขับเหมือนกัน
ไว้ถ้าเกิดที่ลงอ่ะน้องมาเมนแล้วก็ทิ้งเบอร์ได้นะว่าแบบ
เพราะว่า ติดอยู่เรื่องเดียวจริงๆคือ mg ห้า นี่มันกินน้ำมันเหลือเกินนะฮะ
ติดต่อเซลล์คนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใครเห็นด้วยคอมเมนต์กันไปได้นะครับ
เดี๋ยวไว้ดูไอ จี
แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยไว้ใจเกี่ยวกับเรื่อง
ช่องพี่ เผื่อได้เผื่อได้
เทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าเท่าไหร่ ก็คือขอรอดูสักระยะ แต่ว่าคิดว่าถ้าเปลี่ยนรถคันต่อไปเนี่ยไฟฟ้าแน่นอนนะครับผม ตอนนี้ก็มาลองขับดูนะครับผม โดยรวม mg สี่ เนี่ยผมมองว่า จริงๆเวลาใช้รถเนี่ยเราควรที่จะใช้รถเหมือนกับต่อเนื่องนานๆแล้วเราก็จะรู้ข้อดีข้อเสียของรถคันนั้นก็คือขับขี่แป๊บเดียวมันก็จะไม่ได้ทราบอะไรมากหรอกครับแต่ว่า โดยรวมแล้วฟังก์ชันในรถอะไรอย่างนี้ก็คือใช้ง่ายนะครับแล้วก็โหมดสปอร์ตก็แรงดีนะครับแล้วตอนนั้นที่ผมขับเนี่ยค่าพลังงานอะไรก็ยังไม่ค่อยลดเท่าไหร่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือเวลาที่เราใช้รถเนี่ยเราก็ต้องมีเวลาอยู่กับมันนะครับเวลาขับขี่แค่สิบนาทีสิบห้านาทีมันก็บอกอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้ก็ลองขับอยู่ที่เส้นศรีนครินทร์นะครับใกล้ๆศูนย์นะครับแล้วก็มีลองเหยียบขึ้นสะพานบ้างนะครับก็คือ โอเคเลยนะครับไม่ได้หน่วงไม่ได้อะไรแล้วก็ รถเนี่ยนิ่งพอสมควรนะครับผม ก็คือการขับพูดง่ายๆว่าน่าจะดีกว่า mg ห้า นะครับแต่ว่า ผมมองว่าน่าจะดีกว่าในเรื่องของพลังงานแต่ว่ารถผมติดคันเร่งไฟฟ้าแล้วผมพูดจริงๆว่าออกตัวผม ไม่แพ้ mg สี่ นะครับถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อก็มาลองขับรถแอดกันได้นะครับก็คือ ในเรื่องของการขับขี่เนี่ย ผมว่าก็กลางๆนะครับเพราะว่าพอโดนหลุมโดนเนินมันก็กระเด้งกระเด้งนิดๆเหมือนกันแต่ว่า ถ้าในเรื่องของการประหยัดพลังงานเนี่ยในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าประหยัดเงินเนี่ยผมว่าก็น่าจะทำได้ดีกว่า mg ห้า นะครับผมและตอนนี้เห็นว่าลดราคาลงมาเยอะด้วยเนี่ย mg สี่ เนี่ย ก็คือน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปลองขับที่ศูนย์เหมือนผมได้นะครับผม โดยรวมก็ถือว่าชอบนะครับ แต่ว่าผมว่าภายในมันดูเรียบร้อยไปหน่อย น่าจะมีความหรูหราหรือว่าลูกเล่นที่มากกว่านี้นะครับผม แต่ว่าฟังก์ชันเกี่ยวกับการบอกนู่นบอกนี่มาตรวัดนู่นมาตรวัดนี่ในเรื่องของหน้าจอเนี่ย เยอะพอสมควรแต่ว่าวันนั้นก็ไม่ได้มีเวลา เล่นเท่าไหร่แล้วก็น้องเซลล์เนี่ยก็คือดูแลดีดีมากนะครับการบริการนี่น่าประทับใจจริงๆนะครับของศูนย์นี้นะครับผม ถือว่าค่อนข้างที่จะน้องก็จะอธิบายว่ามันมีโหมดประหยัดพลังงานการขับขี่แบบสปอร์ตนะครับ ให้เลือกนะครับผม แล้วผมก็ ลองขับนะครับแล้วก็เลือกโหมดที่ผมคิดว่าขับขี่แล้วลื่นไหลที่สุด นะครับ ก็ถือว่าโดยรวมก็ mg สี่ น่าใช้พอสมควรเลยครับผมตอนนี้รถผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอดีเจอ บี วาย ดี Dolphin ก็เลยมาจอดเทียบกันเล่นๆนะครับ ก็คือ บี วาย ดี Dolphin เนี่ยผมว่า ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ นะฮะ รูปทรงยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่จะเหมือนแจ๊สก็ไม่เชิงจะยาวจะสั้นก็ไม่เชิงนะครับ มันดูรถมันดูทรงไม่ค่อยสวยผมว่า mg5 สวยกว่านะครับผม แล้วตอนนี้ก็คือรถเรียบร้อยแล้วยังไงวันนี้คลิปของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเช่นเดิมนะครับ แล้วก็เรื่องที่ผมฝากไว้คือ กรุณาล็อกรถทุกครั้งนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยแบตท่านอาจจะเสื่อมได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับผมเลยทีเดียว โอเค วันนี้แอดลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ